ลิงก์สินค้าที่ทดสอบอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ สายชาร์จแบบนี้ทำไมชาร์จเร็วไม่ได้ ลองชาร์จ Redmi 9T แบต 6 แอมป์ ที่ 59% สังเกตสตาร์ทจาก 5 โวลต์แล้วก็ค่อยขึ้นไป สักพักขึ้นมาที่ 6.49 โวลต์ 2.5 แอมป์ 16 วัตต์ Redmi 9T สามารถชาร์จเร็วได้ จากนั้นผมเปลี่ยนเป็น Samsung M14 5G แบต 6 แอมป์ ที่ 65% ชาร์จที่ 5 โวลต์ 1.7 แอมป์ 8.7 วัตต์ รอสักพัก พร้อมกับจับเวลาไปด้วย ผ่านไป 1 นาที 5 โวลต์ เท่าเดิม 1.6 แอมป์ 8.5 วัตต์ แสดงว่าชาร์จเร็วไม่ได้ สลับสายวัดก็ชาร์จเร็วไม่ได้ ผมจะเปลี่ยนสาย USB เป็นแบบธรรมดาไม่มีไฟ ส่วนอันที่ชาร์จไม่ได้มันจะมีไฟบอกสถานะ ลองชาร์จซัมซุงตัวเดิม ที่ 66% ไฟขึ้นไปที่ 8.8 โวลต์ 1.5 แอมป์ 13 วัตต์ แทบจะทันทีเลยครับ แบบนี้ก็แสดงว่าสายชาร์จธรรมดาชาร์จเร็วได้ ส่วนสายชาร์จที่มีไฟแสดงผลอยู่ตรงนี้ไม่สามารถชาร์จเร็วได้ในซัมซุงเป็นเพราะอะไรลองผ่าพิสูจน์ดู ใช้เครื่องเจียตัดออก แกะสายออกมาหมดแล้ว มีสายทั้งหมด 5 เส้น ส่วนพอร์ต USB ก็จะมี 5 เส้นเหมือนกัน ตอนผมเอามีดปาดตรงนี้สายสีแดงปาดจนขาดเลย สายตรงพอร์ต USB A สังเกตมันจะมุดเข้าไปที่ด้านใน สายสีเหลืองต่ออยู่กับขาอะไร VCC ไม่ใช่ Data ลบไม่ใช่ Data บวกไม่ใช่ กราวไม่ใช่ แต่มันยังมีตุ่มอยู่ตุ่มหนึ่งข้างใน มันต่อกับตุ่มข้างในตุ่มนี้ ไม่ใช่กราวเปลือก ซึ่งพอร์ต USB A ธรรมดาจะไม่มีตุ่มอยู่ตรงนี้ ชิปตัวนี้ 6 ขา เบอร์ UL002 ไม่มีข้อมูล V-bus ผ่าน R จำกัดกระแส 56K เข้าที่ขา 1 ขา 2 กราว ขา 3 ไม่ได้ต่อใช้งาน V-bus ผ่าน R จำกัดกระแสค่า 5K เข้าที่ขา 4 ขา 5 CC ก็คือสายสีเหลือง V-bus ผ่าน R 56K จำกัดกระแสเข้าที่ขา 6 สายที่ดำเป็นกราว สายสีเขียวเป็น Data บวก สายสีเหลืองคือ CC สายสีขาวคือ Data ลบ สายสีแดงคือ V-bus ด้านหลังก็จะมีข้อมูลขาบอกไว้ก็คือ V-bus Data ลบ CC Data บวก กราว V-bus ก็จะจ่ายไฟมาผ่าน R จำกัดกระแสค่า 1K ให้ LED สีน้ำเงิน เปล่งแสงเมื่อเวลาเสียบใช้งาน จากนั้นปลาย LED ก็จะลงกราว ส่วน USB-A ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มพิเศษมาอีกหนึ่งขาตรงกลางนี้เป็น 5 ขา ก็คือ V-bus Data ลบ CC แล้วก็ Data บวก กราว นี่คือวงจรสาย USB-A to USB-C ยี่ห้อ ESSAGER 7 แอมป์ มีไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน ที่ไม่สามารถชาร์จเร็ว Samsung M14 5G ได้
ตรงนี้ก็คือพอร์ต USB-C ส่วนฝั่งนี้ก็คือพอร์ต USB-A V-bus ก็ต่อเข้า V-bus โดยตรง CC1 in ก็จะมาเข้าที่ขา 1 CC2 in ก็จะมาเข้าที่ขา 6 จากนั้นก็จะเอาออกไปที่ขา 5 ไปเข้าขั้ว CC ที่พอร์ต USB-A Data ลบก็เข้า Data ลบโดยตรง Data บวกก็เข้า Data บวกโดยตรง ground ก็เข้า ground R4 ค่า 1K ทำหน้าที่จำกัดกระแสให้ LED สีน้ำเงิน ส่วน R1 56K ทำหน้าที่จำกัดกระแสและเป็นไฟเลี้ยงให้ขา CC1 in ส่วน R3 ค่า 56K ทำหน้าที่จำกัดกระแสและเป็นไฟเลี้ยงให้ขา 6 CC2 in ส่วน R2 ค่า 5K ทำหน้าที่จำกัดกระแสให้ขา VCC ของ IC chip เบอร์ UL 002